ตะเกียงเจ้าพายุครับ ผีเสื้อครับ Butterfly กระเช้าใหญ่พ่นไฟของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทำการล้างระบบทั้งภายนอกภายใน ทำความสะอาด ไล่ระบบลมเรียบร้อยแล้วครับ ทดสอบระบบลมทดสอบพ่นไฟจบแล้วครับ นี่ประกอบครับ รอจุดทดสอบ ในขั้นตอนสุดท้ายครับ เนี่ยครับตะเกียงเจ้าพายุ ไม่ว่าจะในสภาพไหนนะครับ สามารถฟื้นฟูกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ นี่ก็ทำเป็นคลิป อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อแบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่ชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับ ไว้เป็นกรณีศึกษาครับ ไว้เป็นข้อมูล เนี่ยครับ ตอนมาเก่า ฝุ่นเคลอะแล้วนะครับ เนี่ยครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยครับ สภาพขาวใสเลยครับ ก็มาทำคลิปไว้แชร์แบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่รักตะเกียงเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ